ไว้กราบพระธาตุม่วงคำ พระพุทธ พระธรรม พระสังฆเจ้า จะซอประวัติเก๊าเหง้า สืบเล่าเรื่องมา คนคำ
ม่วนจังหาจริง สิงห์คำ-แจ่มจันทร์ กับมรดกล้านนา ซอ ดำหัวปี๋ใหม่ ซอเก็บนก ก๋ำพร้าบัวตอง
ได้นำทหารยกทัพโยธา
จะปิกมาเข้าเฝ้าพร้อมมากับเงินกับมาคำเสนา ทหารได้จัดขบวนแจ้งมา เดินทางเข้าป่าที่หินผาดอยคำ
ม่วนอกม่วนใจได้อานิสงส์บวชกับซอ ขึ่นบ้านใหม่
ข้าจักอาร่ำลิร่ำไร ฮือเจ้านั้นได้ปูนเปลืองจะได้แปลงหอ ย่อเฮือนหลังนี้ตึงดีวิเศษ
ยามเมื่อไปฟันเอาเสาหาสลาเปิ้นมาสังเกตเลือกเอาเสาต้นดีวิเศษมา
หมาขนคำ ก๋ำพร้าบัวตอง ปูลืมศีลพญาอินทายโลก ซอเก็บนก ซอ ดำหัวปี๋ใหม่
เฮากะติงตักเฮากะติงถามซ้ำเตี้ยบังกำบวัดมาอันลำมันกะติงเป็นเสือเจ้าบ้านมีติงตังเจ้าอีมีติงตังซอติอีเมอีพ่อพ่อกันหลายรอบ
ไอ้เก๋า-อีต่วม รวมตำนานประวัติหลวงปู่แหวน ทรัพย์ 4 ประการมาหญิง 7 ประการทุกบ้านฟังม่วน
พ่อเหมาะแม่หม่อนไปตังกะกะต้องเก่งของบริษัทสหละกวางเฮงเฮาก็ได้บรรเลงติงเพลงซอกู้มีแถวละครของนางบัวคำเจ้าสุวัสดิ์ติงซอติงอูกำพาบัวตองพี่น้องก็หูซื้อกันไปสู่การฟัง
สิงห์คำ-แจ่มจันทร์ ไอ้เก๋า-อีต่วม 7 ชุด 2 คู่ดูดีๆ
แต่วันนี้ซอคู่เนาะไม่ใช่ละคร
ระวังของปลอม
มีตึงป่าถั่วมีตึงถั่วเผ็ด
สหกวงเฮงจัดจำหน่าย
บางเตื้อไปเปิดในวัดในวาไก่ท่านครูบาไก่สวาตุเจ้าวาเฮาเล่นนะก้อยว่าละครหัวใจเจ้ามอนไปกำเสอะกำง่าวาแล้วมาฟังตึงแก่ตึงเท่าก็ข้าเจ้าก็อย่าขอว่าสู้มา
แม่ ก็ถือว่ามันเป็นคำเรื่อยคำซอเป็นศิลปะชิ้นหนึ่ง